ทุเรียนรุ่นนี้ 100 วันแล้วครับนี่ ร่องน้ำก็จะเริ่มขึ้นสีน้ำตาล แต่ยังไม่ได้แก่นะ ยังไม่แก่นะครับ ยังไม่เต็มที่ 100 วันก็จะคราวนี้ก็จะ ขึ้นสี เร่งแป้งนะครับพี่น้อง100 วันนี่ พูจะไม่เบ่งแล้วครับ คือสุดแล้ว100 วันพูจะไม่เบ่งแล้ว ครับ พูจะไม่เบ่ง ก็รอพวก ดูรอดูเช็คสีก่อน เช็คแป้งความหวานความมัน ช่วงนี้ตัดหญ้า ลงโคนครับ ให้เตียน เพื่อให้ ความซุ่มในโคนเฮามันแห้งเร็วครับพี่น้อง ฝนตกดีเหลือเกิน ตกทุกวันเลยครับพี่น้อง ทุกลูกรุ่นนี้นี่100 วันครับ นี่ครับร่องก็จะเริ่มขึ้นสีน้ำตาลแล้วครับ ปีนี้นะทุเรียนน่าจะประมาณ ถึง 130 วันก็ว่าได้นะครับ ปีนี้ ตัด 125 ถึง 30